เฮ้ย เราพบแบบนี้แล้วประหม่าจังเลยฮะ หืม หืม
อ้าวหยุด
เย้ย
<laughs> เด็กดีเด็กดี
จะชินกิรูปแบบซานต้า
เอ๊ะเธอสินะที่อยากจะทำงานด้วยกัน
ค่ะค่ะฉันแอนค่ะ
ฉันชื่อซึงารุ แล้วเธอน่ะ ชอบคริสต์มาสหรือเปล่า
เออเออค่ะชอบค่ะ
ดีมากเธอสอบผ่าน
เอ๊ะ
งั้นขึ้นมาเลย
เยอะ คือว่าจะไม่อธิบายงานหน่อยเหรอคะ
ไปเลย
เยอะฮะฮะอ้า
きらめくよ歌声はエンドレス。あなただけに捧ぐ永遠の誓い。揺らめくシルエット同じように見えるかな。あなたと輝こう。インストール D 時計の針にぶら下がり、そっと時を進めよう。あなたが悲しい時はこの小さな腕思い切り広げ包むよ。羽ばたけ歌声はテンダネス。あなたの姿浮かべたならプログラムされてないこの胸のざわめきを一緒に飛び立とう。インストール。
ตอนเพลงคริสต์มาสแด่เธอ
เพิ่งจะเคยทำงานเหรอ
เออรู้ด้วยเหรอคะ
<laughs> ก็เท่าที่ดูไม่น่าจะใช่ชินกิสายอาชีพนี่นะ ชินกิทั่วไปมาหางานทำมันก็แปลกๆอยู่นะ อย่าบอกนะว่า master เป็นคนยากจน
นะไม่ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวใกล้จะถึงรายละเอียดงานแล้ว ตั้งอกตั้งใจดูหน่อยนะ
เอ๊ะ
Partner สำหรับชีวิตคุณ Multi Movable System เพื่อตอบแทนความใส่ใจที่มีให้กันในเทศกาลคริสต์มาสของปีนี้ ในวันคริสต์มาสซานต้าตัวน้อยจะไปเยี่ยมถึงบ้านคุณค่ะ
ซานต้าตัวน้อยเหรอ
ใช่แล้ว นั่นแหละงานของพวกเรา วิเศษใช่ไหมล่ะ แล้วทำไมถึงได้มาทำงานล่ะ
ที่จริงแล้วมันก็
ผ้าพันคอผืนนั้นน่าจะเหมาะกับ master นะคะเนี่ย
มันจะไม่ดูหรูไปหน่อยเหรอ ฮะ ถ้าหากสวมดาวแจ็คเก็ตสักหน่อยจะเท่แน่ๆเลยอะ
แต่ดูเหมือนเลขศูนย์บนป้ายจะเยอะสุดนะ
เย้ย
ถุงมือคู่นั้น สีโปรดของ master ด้วยล่ะค่ะ
ดูแล้วท่าทางจะอุ่นน่าดูเลยนะคะ
จริงด้วยสิ ดูๆไปก็ไม่เลวเหมือนกันเนอะ
อืม ก็ไม่เลวนี่
ว้าว <laughs> อืม สมัครด่วนช่างแต่งหน้าเค้กคริสต์มาส ว้าว น่าสนุกจังเลย เอ๊ะ หมายเหตุ เฉพาะชินกิที่ชำนาญงาน โอ้ย อันนี้ก็ไม่ได้ฮะ
ไง เจอบ้างหรือยังอะ
ไม่ไหวเลยค่ะ เป็นงานของชินกิมืออาชีพซะเยอะ ขอโทษนะคะ สุดท้ายเหลือแค่ฉันคนเดียวแท้ๆ
ช่วยไม่ได้นี่ งานที่ชินกิทั่วไปพอทำได้น่ะ มันไม่ค่อยจะมีนี่นา
แต่ว่าถึงอย่างนั้นที่ทุกคนได้งานแล้วเนี่ยสุดยอดเลยนะคะ ได้ทำงานแบบไหนกันบ้างเหรอคะ
ของเราก็เออแบบว่าเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะนะ <laughs>
ของฉันเป็นงานโชว์ตัวนะคะ
เงินเงินทองทองกับโชว์ตัวเหรอ
อืม โอเค
ทั้งสองคนยอดเลยค่ะ แล้วสตราฟล่ะคะ
อืม
เป็นความลับน่ะ
อะไรเนี่ย แค่บอกกันสักหน่อยไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นาฮินะ
อย่าเรียกฉันด้วยชื่อนั้น
เฮ้ย
คุณแอนคะ อันนี้ล่ะเป็นไง
มะ งานด่วนรับสมัครผู้ช่วยซานตาคลอสเฉพาะวันคริสต์มาสเท่านั้นด้วยอะ
ผู้ช่วยซานต้าเหรอ
ทุกคนทำงานพิเศษเพื่อซื้อของขวัญให้ master เหรอ <laughs> ก็ดีแล้วนี่นะ ฉันคิดว่ามันวิเศษดีออก
เอ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ
เอ้าอุ๊บ
อืม เอ๊ะเออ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 โอ๊ย เอ้ย ของเยอะจังเลยนะคะ
ปีนี้มันเยอะเป็นพิเศษน่ะ ฉันก็กำลังกลุ้มใจพอดี เพราะคนเดียวก็คงรับมือไม่ไหวหรอกอะ
พรุ่งนี้แค่วันเดียวต้องแจกหมดนี่เลยเหรอคะ
ตัวฉันคือซานตาคลอส
เอ๊ะ
ฉันมีความภูมิใจในงานชิ้นนี้ เพราะนี่คืองานแจกจ่ายความฝันไงล่ะ
งานแจกจ่ายความฝันเหรอคะ
ใช่แล้ว ฉันคือซานตาคลอส พูดสิ พูดสิ
ฉันคือซานตาคลอส
เสียงยังเบาไป
ฉฉันคือซานตาคลอส
ซานตาคลอสผู้มอบความฝันในวันคริสต์มาส พูด
ซานตาคลอสผู้มอบความฝันในวันคริสต์มาส
รอยยิ้มของเด็กๆนั่นคือค่าเหนื่อยของฉัน
รอยยิ้มของเด็กๆนั่นคือค่าเหนื่อยเออ
เอ๊ะ อ๋อ เมื่อกี้มันก็แค่ภาพลักษณ์น่ะ เราจ่ายค่าแรงให้แน่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
เออ ขอโทษนะคะ
เอาล่ะ วันพรุ่งนี้ก็คงยุ่งหน่อยแหละ วันนี้ให้พักเต็มที่นะ
ค่ะ ฉันคือซานตาคลอสเหรอ
อ้าวเชิญค่ะ
เอ๊ะ
ว้าวตุ๊กตาหิมะนี่
อ้าวเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณนะตุ๊กตาหิมะ
<laughs> บ๊ายบาย
ไอเนส
เงย อะไรแล้วแอบมองมาเสียมารยาทนะรู้มะ
งานพิเศษของไอเนสเนี่ย
<laughs> ใช่แล้วล่ะนี่ก็เกี่ยวกับเงินเงินทองทองละมั้งนะแล้ว ที่คุยงานเป็นไงบ้างอะ
ถึงจะมีงานแค่พรุ่งนี้วันเดียวแต่ก็คงต้องพยายามหน่อยละค่ะ
งั้นเหรอเยี่ยมเลยนี่นา
ค่ะ
ขอบคุณที่มาฟังกันนะคะ เพลงเมื่อครู่นี้ ได้มาตอนอยู่ปารีส เพราะทำเพลงเบาๆตามสไตล์เพลงผู้หญิงระหว่างพักที่คาเฟ่นะคะเป็นเพลงที่หัวใจฉันบรรเลงออกมาราวกับเพิ่งพลัดพรากจากคนรักเลยละค่ะ ขอโทษนะคะ
เข้มแข็งไว้นะ
ขอบคุณมากสำหรับเพลงเพราะๆ
เข้มแข็งไว้อดทน
ยอดเลย
ฉันด้วยฉันสมทบทุน
ไว้
ทุกท่านขอบคุณจริงๆนะคะ
ด้วยฉันชอบ
ต่อไปเป็นเพลงที่คุณขอมานะคะ
งานของเลเน่คือแบบนี้เองเหรอเนี่ย
ทุกคนพยายามเต็มที่เลยนะคะ
แต่ว่าศิลปินเปิดหมวกเนี่ยฉันว่ามันห่างไกลจากคำว่าโชว์ตัวกันไปนะ
แค่แจกทิชชู่หน้าธนาคารแล้วบอกว่าทำงานเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ยก็ออกจะเกินจริงอยู่ละค่ะ
เฮ้ยแล้วเธอน่ะไปอยู่ปารีสตั้งแต่ตอนไหนยะ
ไม่ว่าเมื่อไหร่ศิลปินก็ใช้หัวใจออกเดินทางรอบโลกอยู่เสมอนั่นล่ะค่ะ
สุดยอดเลยจริงเหรอคะเนี่ย
เป็นศิลปินที่ไหนกันเล่าแต่ก็นะแอนเองก็ได้งานพิเศษแล้วคิดว่าน่าจะเป็นไปตามที่วางแผนไว้แล้วนะ
ค่ะ
แล้วทางนี้ก็ยังไม่ยอมบอกว่าไปทำงานอะไรเหมือนเดิมสินะเจ้าคะ
ไม่รู้ซะจะเป็นเรื่องดีกับพวกเธอมากกว่านะ
เอ๊ะ
เฮ้
ถ้าพวกเธอรู้เข้า จะต้องแบกกางเขนไว้บนหลังเหมือนกับฉันนะ
ไปจับงานอันตรายอะไรอีกแล้วเนี่ย
หรือบางทีอาจจะเป็นงานอันตรายที่บอกเราไม่ได้ก็เป็นได้นะคะเนี่ย
งานอันตรายเหรอ พยายามอย่าฝืน แล้วปลอดภัยกลับมาให้ได้นะคะ ปีหน้าจะได้จัดงานคริสต์มาสกันพร้อมหน้าพร้อมตาอีก
ฮะ เออฮะ
กลับมาแล้ว หนาวหนาว
ขอต้อนรับกลับบ้านค่ะมาสเตอร์
ขอต้อนรับกลับบ้านค่ะมาสเตอร์
เรื่องวันพรุ่งนี้เป็นความลับนะ
รู้แล้วล่ะนะ
เออ มีอะไรกันเหรอ
เออเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรค่ะว่าแต่ master น่ะคืนวันพรุ่งนี้ติดธุระอะไรหรือเปล่าคะ
อืมก็ไม่มีอะไรนะ
<laughs> ถ้างั้นเราทุกคนมาจัดคริสต์มาสปาร์ตี้กันเถอะนะคะ
งั้นเหรอพรุ่งนี้ก็วันอีฟแล้วสินะ งั้นขากลับแวะซื้อเค้กสักหน่อยดีไหมนะ
ใช่แล้ว
ใช่โย แต่ถึงยังไงพวกเราก็ทานไม่ได้หรอกนะคะ
ความรู้สึกไงความรู้สึก
อย่างน้อยก็คงต้องระวังตอนถือหน่อยล่ะ
คืนพรุ่งนี้น่าสนุกจังเลยค่ะ
อ๋อ
เออเออนี่มัน
ชุดทำงานไงล่ะ เหมาะมากๆ งั้นไปกันเถอะ วันนี้ก็ต้องพึ่งเราหน่อยแล้วนะ วันนี้อย่าพยศล่ะรู้ไหม ฉันคือซานตาคลอส เอ้า
ฉันคือซานตาคลอส
ไม่ว่าอันตรายแบบไหนรออยู่ การส่งของขวัญให้ถึงมือ
คือหน้าที่ของซานตาคลอส
ค่ะ
Merry Christmas
Merry Christmas เราเอาของขวัญมาส่งนะคะ อ่ะ นี่จ้ะ
ว้าวขอบคุณมากค่ะคุณซานต้า
<laughs> งั้นจากตรงนี้ไป เราสองคนแยกทางกันนะ
เอ๊ะ
มันใช้เวลาเยอะกว่าที่เราคาดการไว้น่ะ แล้วอีกอย่าง หิมะก็เริ่มตกแล้วด้วย
ฮะ
ไม่ต้องห่วงนะแอน มั่นใจในตัวเองสิ
เออค่ะ
ค่ะ
มามิจัง Merry Christmas จ้า
คุณซานต้าตัวจริงเหรอ
เอ๊ะ
นี่ เป็นคุณซานต้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ
เออ เออเออเออ
ฉันคือซานตาคลอส ซานตาคลอสผู้มอบความฝันในวันคริสต์มาส
รอยยิ้มของเด็กๆนั่นคือค่าเหนื่อยของฉัน ใช่จ้ะ ฉันนี่แหละซานตาคลอส Merry Christmas
ขอบคุณมากค่ะ คุณซานต้า
อ๋อ <laughs> คุณซึงารุคะ
อ่ะ
ทางฉันแจกหมดแล้วล่ะค่ะ เอ้า คุณซึงารุ
เออ เออ แอน
คุณซึงารุ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ท่าทางข้อตอกขาซ้ายคงพังแล้วล่ะ
ใครทำแบบนี้กันคะ
โดเบอร์แมนที่บ้านคุณไซโต้มาเล่นด้วยนะ <laughs> เออ ปีที่แล้วยังตัวนิดเดียวอยู่เลยแท้ๆดันประมาทซะได้
รีบไปขายร้านชินกิเถอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกที่สำคัญน่ะ ถ้าไม่รีบแจกของขวัญแล้วก็
ไม่ไหวแล้วค่ะ ร่างกายแบบนั้นน่ะ
พูดอะไรของเธอน่ะ ฉันคือซานตาคลอสผู้มอบความฝันในวันคริสต์มาส
เยอะ ถ้าหากเสียหายหนักยิ่งกว่านี้แล้วก็พลังงานคงรั่วจนหมดแน่เลยค่ะ ของขวัญที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของฉันเถอะนะคะ เพราะอย่างนั้นคุณซึงารุรีบไปที่ร้านชินกิให้เร็วที่สุดเลยเถอะค่ะ
เอ๊ะ อ๋อเข้าใจแล้ว ถ้าซ่อมเสร็จแล้วจะรีบกลับมา จนถึงตอนนั้นก็ฝากด้วยนะซานตาคลอส
ค่ะ ให้เป็นหน้าที่ของฉันเถอะ เอ๊ะ เอ๊ะ เหลืออีกแค่ที่เดียวเท่านั้น ขอร้องละไปให้ทันทีเถอะนะ เอ้ย ฮะ ยะ ยะ ฮะคุณเรนเดียร์รอก่อนสิ ฮะ เฮ้ยแย่แล้ว ยะ อะ เย ฮะ อ๋อ ซานตาคลอส
รับเค้กอร่อยๆหน่อยไหมจ๊ะ
เอ๊ะ
ว้าว ลูกโป่ง
ไหนไหนอะขอหน่อย
ขอลูกโป่งหน่อยค่ะ
มีอีกหลายลูกไม่ต้องแย่งกันนะจ๊ะ
ลูกโป่งหน่อยขอหน่อย
สตราฟ
รับที่ว่านั่นใครกันเหรอจ๊ะ เราเป็นเรนเดียร์ต่างหากล่ะ
ฮะ
ถ้าพวกเธอรู้เข้า จะต้องแบกกางเขนไว้บนหลังเหมือนกับฉันนะ
หรือว่าบางทีนี่คืองานของสตราฟเหรอ
มีเรื่องลำบากใจอะไรเหรอ
ที่จริงแล้ว ถุงที่ใส่ของขวัญชิ้นสำคัญน่ะ อะ อยู่ที่นั่นไง
จะบอกความลับให้อย่างหนึ่งนะจ๊ะ
คะ
ที่จริงแล้ว เราไม่ใช่เรนเดียร์หรอกจ้ะ เป็นเพราะสัญญาจ้างงาน ก็เลยต้องรักษากฎที่ว่าห้ามเปิดเผยตัวจริง ให้คนอื่นรู้นะนะ
ฮะแบบนี้เองเหรอ
ปัญหาก็คือจะไปเก็บกู้เจ้าถุงนั่นยังไงดี งั้นสินะ
ด้านบนน่ะพายุหิมะพัดแรงจนแม้แต่ยูนิตเหินฟ้าก็ยังกระเด็นเลยนะคะ
ฮะ งั้นยืมเจ้านี่ก่อนก็แล้วกัน
ลูกโป่งซานตาคลอสเหรอ
ถ้าใช้เจ้านี่กันหิมะแล้วก็อาจจะขึ้นไปด้านบนได้นะ
ท่าทางคงต้องลงสถานเดียวสินะคะ เก่งจังเลย เนี่ย
ด้านขวาเริ่มเอียงแล้วนะ ตั้งสมดุลใหม่เร็วเข้า
ค่ะ
ฮะ
อย่าให้โดนพัดล่ะ รักษาแรงขับของ thruster เอาไว้
ค่ะ
ให้ตายสิพึ่งไม่ได้เลยนะทั้งสองคนเนี่ย
ไอเนสทำไมถึง
ก็เห็นลูกโป่งมันลอยซะสะดุดตาเลยลองซูมดู แล้วเห็นทั้งสองคนไงเล่า
แล้วงานพิเศษเธอล่ะ
งานเกี่ยวกับการเงินน่ะมันปิดยอดเร็วนะสิ
นั่นล่ะค่ะ
<laughs> ระวังด้วยนะยิ่งขึ้นสูงเท่าไหร่ลมก็ยิ่งแรง
ทุกคนเร่ง thruster เต็มกำลังเลย
อีกนิดเดียว อะ อีกแค่นิดเดียว
พี่นะขวาอีกนิดนึง ว่าก็ว่าเถอะและแน่น่ะวางไม้แล้วมาช่วยกันบ้างสิ
โทษนะคะ ศิลปินอย่างฉันน่ะคงทำได้แค่ร้องเพลงนะคะ
เร็วเข้าถุงจะทนไม่ไหวแล้ว
ฉันน่ะ ฉันคือซานตาคลอสนะ
<laughs> เหนื่อยหน่อยนะแอน ดีจริงๆเลยที่เธอมาช่วย และก็ทุกคนด้วย ทำให้ลำบากกันยกใหญ่เลยสิเนี่ย
คุณซึงารุล่ะคะ ไม่เป็นไรแล้วเหรอ
<laughs> ขอบคุณมากนะหายดีแล้วล่ะ ไปก่อนนะทุกคน Merry Christmas ไปเลย
เอาล่ะแค่นี้ก็จบไปอีกเรื่องที่เหลือก็
ไปซื้อของขวัญให้ master กันดีกว่าค่ะ ฮะฮะชิว
เฮ้ย ดีแล้วประมาณนี้ละมั้ง
คิดว่า master คงต้องดีใจแน่ๆเลยอาชิว
คุณแอนคะจามไม่หยุดมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะ
ทำไมรู้สึกหนาวหนาวแถมมึนๆหัวด้วยล่ะเนี่ย
นี่มัน โหมดบังคับระบายความร้อน เพราะอยู่กลางพายุหิมะนานๆวงจรภายในเลยแข็งหมดสินะ
อ๋อ ฮะ
เออ
อ๋ออ้าวตื่นแล้วเหรอ
มาสเตอร์
พอกลับมาถึงบ้านเห็นทุกคนป่วยเพราะไข้ขึ้นกันหมดนะตกใจแทบแย่เลยคอแห้งสินะ เยลลี่เชื้อเพลิงรสเทาะฉันซื้อมาฝาก
ขอโทษนะคะฮะฮะชิว
อุ้ยไม่เป็นไรนะ
ค่ะ คือว่านี่มัน
ของขวัญคริสต์มาสของทุกคนนะ เห็นเขาบอกว่าหน้าหนาวปีนี้จะหนาวมากดีจริงๆที่ได้ใช้ทันทีแบบเนี้ย
ฮะ ขอบคุณมากนะคะมาสเตอร์
เออเอ้ยคอแห้งจังเลย
ปวดหัวไปหมดเลยล่ะค่ะ
แค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอก
โอ้ยต้องเปลี่ยนน้ำแข็งให้ทุกคนซะแล้วสิ
เออเดี๋ยวฉันช่วยค่ะ เออ
ไม่ได้นะแอน ต้องนอนพักก่อนสิ
แต่แต่ว่า
เอาเถอะนะเอาเถอะนะ
เออ ขอโทษนะคะ
แอน ขอบใจสำหรับนี่นะ จะใช้อย่างถนอมเลยล่ะ
อะ ค่ะ
君の瞳に映った僕は少し間抜けな顔してる。風より優しく、雲よりまっすぐ、君を守りたくて迷い込んだ森の中で輝く四つ葉のクローバー見つけたみたいに太陽が知らせてる。二つの星が織りなすこの奇跡、傷ついてもじゅうねん先も君といれる、そんな未来に向かって僕らは歩いてく。見逃さないで太陽のサイン。
พักหลังๆเนี่ยรู้สึกหรือเปล่าว่าฮินะแปลกๆไป
หรือว่าไปเจออะไรเข้าหรือเปล่า
ฮะ อย่าบอกนะว่าเธอไม่ผ่านในการเป็นชินกิเลยจำเป็นจะต้องส่งกลับบริษัทอะไรแบบนั้นนะ
เฮ้ไม่เห็นรู้เรื่องนั้นเลยนั่นน่ะชัดเจนแล้วเหรอ
ตอนต่อไปตัดสินกันคืนนี้ ชินกิที่แกร่งที่สุดคือใคร
ชัดเจนเรื่องนี้หรอกเหรอ?